คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ในหัวข้อ เพื่อไทยยอมเสียม้า ดีใจเก้อครับ ก้าวไกลเตรียมฉลองหลังเพื่อไทยยกเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ สุดท้ายต้องยกโซดาน้ำแข็งกลับไปตั้งหลักใหม่ ยังก่อน เสี่ยอ้วน-ภูมิธรรม เวชยชัย สับขาหลอก หรือสื่อสารผิดพลาด มาดูไทม์ไลน์ของภูมิธรรมที่พูดถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนกันอีกครั้ง วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าจากจุดเดิม เมื่อการหารือยังไม่จบแล้วออกมาพูดเช่นนี้นั้น ตามมารยาททางการเมืองเขาไม่ทำกัน รอให้คนที่มีหน้าที่ในการหารือจริงๆดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่า และตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็รอคำตอบอยู่ วันนั้นภูมิธรรมตบปากรังสิมันต์โรมเลือดสาดไป มาวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้า พรรคเพื่อไทยมีจุดยืนและข้อสรุปของพรรคต่อกรณีประธานสภาดังนี้ หนึ่ง เราเห็นชอบในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งจะทำหน้าที่ประธานสภา สอง เนื่องจากพรรคอันดับหนึ่งและสองมีจำนวนใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองคนจึงควรเป็นของพรรคลำดับสอง และ สาม รายละเอียดการประสานงานต่างๆจะเป็นวาระของคณะทำงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป โดยตัวแทนของสองพรรคควรหารือกัน อย่างไรก็ตามต้องรอกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งและการประกาศรับรองสสอย่างเป็นทางการก่อน ตัวแทนของสองพรรคการเมืองจะหารือกันเพื่อสรุปให้เกิดความชัดเจนต่อไป คำพูดนี้ของภูมิธรรมถูกมองว่าเป็นการยกเก้าอี้ประธานสภาให้ก้าวไกล กระทั่งวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน คอการเมืองมองว่าพลิกอีกรอบ พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภา และพรรคอันดับสองหากคะแนนเสียงสสห่างกันไม่มาก ก็ควรได้ครองตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองตำแหน่ง ซึ่งผมไม่ได้ระบุว่าจะมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคการเมืองใด หรือสสคนใด เพราะในทางปฏิบัติจะต้องพูดคุยในรายละเอียดร่วมกันก่อน แต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง ซึ่งการเป็นพรรคการเมืองอันดับสองที่ผ่านมามักจะมีการตั้งรัฐบาลแข่ง แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้กระทำ เพราะคำนึงว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการความเปลี่ยนแปลง และเมื่อพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมารวมกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียง โดยที่พรรคก้าวไกลมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง ดังนั้นคงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย และรอการรับรองผลการเลือกตั้งจากกกต.ก่อน เพื่อให้ทราบว่าพรรคการเมืองใดจะชนะการเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งที่ชัดเจน กระบวนการพูดคุยระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจะเริ่มต้น ซึ่งหลังกกต.รับรองการเลือกตั้งแล้ว หมายความว่ารอกกต.รับรองสสก่อนแล้วค่อยคุยกันว่าเก้าอี้ประธานสภาจะเป็นของใคร ซึ่งกกต.รับรองสสทั้งห้าร้อยคนในวันนี้ แต่ความโดยสรุปเก้าอี้ประธานสภาจะตกเป็นของพรรคอันดับหนึ่งและพรรคเพื่อไทยก็ยอมรับหลักการนี้ แล้วจะมีปาฏิหาริย์อะไรในการประกาศรับรองสสอย่างนั้นหรือ หากถอดเกมจากคำพูดของภูมิธรรมผลเลือกตั้งไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงพรรคก้าวไกลมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนส่วนเพื่อไทย มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน มันชัดเจนอยู่แล้ว ประธานสภาก็ตกเป็นของก้าวไกล แล้วเพื่อไทยจะเล่นเกมอะไรต่อหรือมองข้ามช็อตไปแล้ว โอกาสที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั้นยากมาก หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเสียงสนับสนุนจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ฉะนั้นพิธาจะถูกปิดสวิตช์โดยวุฒิสภา เพื่อไทยรู้ข้อนี้มาตั้งแต่ไก่โห่แล้ว ที่ผ่านมาเหมือนเล่นตามน้ำหลอกให้ตายใจแต่การเมืองยุคนี้การย้ายขั้วไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในขาลงเช่นนี้ หากเกิดความผิดพลาดขึ้นอีกจะกลายเป็นพรรคขนาดกลางในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ง่ายๆ คนเสื้อแดงจะหันไปใส่เสื้อส้มกันหมด แต่ละย่างก้าวของเพื่อไทยจึงต้องทำอย่างระมัดระวังและบางคราวอาจต้องสละม้าเพื่อกินขุน จึงมีความเป็นไปได้ครับที่เพื่อไทยจะยอมยกเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ก้าวไกลเพื่อเดินหมากต่ออีกตา เพื่อไทยต้องแต่งตัวเยอะพอสมควรเพื่อไม่ให้มวลชนครหาว่าทรยศก้าวไกล รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นการเลือกตั้งทั่วไปให้มีการเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก จากวันนี้นับไปภายใน สิบห้า วันจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา จากนั้นจะมีการประชุมสภาเพื่อเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ไทม์ไลน์นี้มาเร็วกว่าที่คิด เมื่อมีภาพออกมาว่าเพื่อไทยสละเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนให้ก้าวไกลแล้ว และจากนั้นยกมือโหวตให้พิธาเป็นนายกแล้วแต่พิธาไม่ผ่านด่านสวเองเพื่อไทยช่วยก้าวไกลมาสุดทางแล้วไม่ได้ทรยศใดๆทั้งสิ้นและถึงเวลาที่เพื่อไทยในฐานะพรรคอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลบ้าง แล้วเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ คำตอบคือสำคัญแต่ม้าจะสำคัญกว่าขุนได้อย่างไร ประธานสภาผู้แทนไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าใครจะเป็นนายก ที่ประชุมรัฐสภาต่างหากเป็นผู้ลงมติ ประธานสภาผู้แทนทำได้เพียงนำชื่อบุคคลที่รัฐสภาเลือกขึ้นทูลเกล้าถวาย เป็นหน้าที่ในหมวกประธานรัฐสภา ต่างจากประธานสภาผู้แทนสมัยดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ที่สามารถเปลี่ยนรายชื่อนายกกลางทางก่อนนำขึ้นทูลเกล้าถวาย การจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคลำดับที่สองจึงเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะมันเป็นทางสองแพร่งสำหรับพิธา จะมีตำแหน่งในรัฐบาลหรือจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และเพื่อไทยเองก็รู้มานานแล้ว การที่มีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาล นายกจะไม่มีทางใช่อุ๊งอิ๊ง เศรษฐา หรือชัยเกษมเด็ดขาด คงได้ข้ออ้างพลิกขั้วโดยสุจริต คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost